เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่ก็มาที่วัดแม่สาวซึ่งวัดแม่สาวนี้ก็อยู่ที่ ตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัด เชียงใหม่นะวันนี้จะได้มาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ดสิบห้านะซึ่งเป็นส่วนของ พระอภิธรรมปิฎกนะธรรมสังคณีเล่มที่หนึ่ง นะ เอ่อศัพท์ทางเหนือก็มีแม่สาว แม่แม่ห้างแม่ห้าง แม่แห้งอะไรเงี้ยนะแม่สาวก็คือแม่ที่ยังสาวอยู่นะ เอ่อ แม่สวยแม่สวยก็เหมือนกับเป็นแม่ที่แบบเออมีหน้าตาดี นะ แม่ห้างแม่ห้างนี่ก็เป็นแบบเหมือนกับเป็น เอ่อ ผู้หญิงภรรยาที่สามีเสียชีวิตหรือสามีเลิกลากันไปอะไรเงี้ยแม่แหงก็ ผู้หญิงที่มีสุขภาพแข็งแรงแรงดีอะไรประมาณเนี้ย ก็ ความเป็นแม่นะก็เป็นความประเสริฐที่สุด ในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะ ความสำคัญของความเป็นแม่ตั้งแต่พระนาง สิริมหามายาให้กำเนิดนะพระโอรสคือเจ้าชายสิทธัตถะ นะแล้วเจ้าชายสิทธัตถะนี่แหละก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลต่อมาซึ่งถือว่าเป็น เป็นพระศาสดาในพุทธศาสนาซึ่งถือว่าเป็นศาสนาที่มีผู้คน นับถืออยู่มากเป็นจำนวนหนึ่ง นอกเหนือจากนาพระนางสิริมหามายาแล้ว ความเกี่ยวโยงเกี่ยวพัน กับพุทธศาสนาก็เป็น ในช่วงของ พระเจ้าอโศกมหาราชนะพระเจ้าอโศกมหาราชนี่ถือว่า หลังจากที่ หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไป ประมาณสักสี่ร้อยปีก็เป็นยุคของ ประมาณพศสี่ร้อยเนี่ยก็เป็นยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่ง พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยก็เป็น พระโอรสนะเป็นพระโอรสของพระเจ้าพินทุสารแห่งแคว้นมคธ แล้วก็มีเสด็จปู่ เสด็จปู่ก็คือพระเจ้าจันทรคุปต์ นะพระเจ้าจันทรคุปต์นี่ถือว่าเป็นเป็นเสด็จปู่ของ ของ พระเจ้าอโศกมหาราช แล้วพระเจ้าจันทรคุปต์เนี่ย โอ้ท่านทรงปรารถนา ที่จะยึดครองไอ้ ปราบพวก แคว้นกาลิงคะให้ได้เลยให้ให้สำเร็จให้ได้ นะแต่ก่อนถึงยุคของพระเจ้าจันทรคุปต์เนี่ยเป็นยุคของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็เป็นพวกของพวกบาบิโลนโอ้โหเป็น เป็นกษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถในการ แผ่ขยายพระราชอาณาเขตอย่างมากมาย นะแบบตีเมืองได้อย่างมากมายแล้ว พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ย ก็ตีเมืองตักศิลาได้บาบินะแล้วก็จะมาตีเมืองปัญจาบ นะจะมาตีเมืองปัญจาบ แต่ไม่สำเร็จเพราะว่าทหารทหารของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นี่แบบว่าเหนื่อยล้าแล้วก็เบื่อหน่ายการทำสงครามแล้วก็เลยแบบว่า ดื้อแพ่งไม่ไม่ทำสงครามแล้วเฉยๆงั้นแหละก็แบบว่า เจ้าอเล็กซานเดอร์ก็ไม่รู้จะทำยังไงแม่ทัพนายกองทั้งหลายไม่ให้ความร่วมมือในการที่จะตีแคว้นปัญจาบก็เลยตีไม่สำเร็จนะ ไม่สำเร็จก็เลยกรีธาทัพกลับบาบิโลนพอระหว่างทางก็เสร็จเสด็จสวรรคต หลังจากพระเจ้าอเล็กซานเดอร์สวรรคตแล้วประมาณปีพุทธศักราชสามพันเอ้ยสามร้อย สามร้อยยี่สิบได้ประมาณเนี้ยเพราะว่าท่านมาเสด็จมาตีเมือง ปัญจาบเนี่ยปีพศสามร้อยยี่สิบเจ็ดประมาณเนี้ยนะตามตามตามประวัติศาสตร์ แล้วในยุค หลังจากพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้สวรรคตไปแล้วเนี่ยนะในแคว้น ปัญจาบเนี่ยก็มีพระเจ้า จันทรคุปต์ซึ่งเป็นเสด็จปู่ของ เป็นเสด็จปู่ของ พระเจ้าอโศกมหาราชพระเจ้าจันทรคุปต์เนี่ยโอ้มีความปรารถนาที่อยากจะตีแคว้นกาลิงคะให้ได้เลย นะจะตีแคว้นกาลิงคะให้ได้เพราะเป็นแคว้นใหญ่ แต่ก็ตีไม่สำเร็จไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จตอนหลังพระเจ้า จันทรคุปต์สวรรคตไปก็เป็นยุคของพระเจ้าพินทุสารซึ่งเป็นพระบิดาของพระเจ้าอโศกมหาราช ก็เจริญรอยตามพระบิดาคือพระเจ้าจันทรคุปต์เลยตีเมืองกาลิงคะอีก โอ้แต่ว่าพอดีเมืองกาลิงคะเป็นเมืองใหญ่เป็นแคว้นใหญ่มีกำลังทหารมากมาย พระเจ้าพินทุสารเสด็จไปตีเมืองกาลิงคะแทนที่จะยุ ยึดเมืองได้ กับโดนตีแตกพ่ายมาเลยพระเจ้า พระบิดาของพระเจ้า อโศกมหาราชตีแตกพ่ายแตกทัพ เสียไพร่พลขุนทหารไปเป็นจำนวนมากมายมหาศาล แตกกระสานซ่านเซ็นไปจนมีเช้าวันหนึ่งเนี่ย พระเจ้าพินทุสารซึ่งเป็นพระบิดาของพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยก็ เสด็จไปพร้อมกับนายทหารคนสนิทอีกสองสามคน เดินทางเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพราะว่าหิวมากไม่รู้ไม่มีอาหารเสวยนะก็ไปเจอแม่ค้าร้านขนมขายขนมครก แม่ค้าร้านขายขนมครก กำลังแค่ขนมครกขายอยู่ในตอนเช้าแล้วก็มีเด็กน้อยซึ่งเป็นลูกของแม่ค้าขายขนมครกเนี่ย ก็เฝ้าดูมารดาขายขนมครก แล้วเมื่อ เอ่อ พระเจ้าพินทุสารเสด็จไปเพื่อจะไปซื้อขนมครกในในในร่างของชายพเนจรเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่า แม่ของเด็กน้อยที่ขายขนมครกเนี่ย ด้วยความรักลูกมากกว่าอยากได้เงินน่ะ ก็เลยเอาขนมครกแล้วให้ลูกก่อนยังไม่ให้ยังไม่ขายให้ลูกค้าเนี่ยนี่คือความรักของแม่ นะ ยังไม่ขายให้ลูกค้าให้ลูกกินก่อน คราวนี้เด็กน้อยไม่รู้ไงเด็กน้อยไม่รู้มันก็แบบ แบบโหดีใจแม่ให้ก็กินเข้าปากกัดพัวโอ้ยร้องเลยอ่ะเพราะมันร้อน มันร้อนแม่ก็เลยปลอบลูกโอ้ยลูกลูกโอ้ยเป็นไรไหมลูกเป็นไรไหมลูกโอ้ยหนูต้องทานขนมหนูทานขนมครกหนูต้องแทะริมริมก่อนลูกหนูต้องแทะริมริมก่อนแล้วค่อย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 กินเข้าไปลูก โอ้พระเจ้าพินทุสารปิ๊งขึ้นมาเลย ได้ยินคำแม่สอนที่แม่ค้าขนมครกสอนลูกเนี่ยปิ๊งขึ้นมาเลยว่าโอ้โหการจะตีเมืองกาลิงคะเนี่ยซึ่งเป็นแคว้นใหญ่เนี่ยมันจะต้องตีรอบๆรอบๆก่อนรอบๆรอบๆเหมือนเหมือนกินขนมครกเนี่ยกินขอบๆก่อนแล้วค่อยๆเข้าไปกินใจกลาง มันถึงจะสำเร็จ แล้วต่อมา พระเจ้าพินทุสารซึ่งเป็นพระบิดาพระเจ้าอโศกเนี่ยก็เตรียมไพร่พล แต่ว่าพระองค์ก็เริ่มชราภาพแล้ว ก็เลย ทรงมอบราชสมบัติให้กับพระเจ้าอโศกมหาราช แล้วก็สอนเรื่องตำราพิชัยยุทธสงครามที่ได้มาจากคำสอนของแม่ค้าขายขนมครกเนี่ย ว่าลูก พ่อขอฝากไว้นิดนึง ตีเมืองกาลิงคะให้ได้แต่ว่าหนูจะต้องแบบ ตีเมืองรอบๆก่อนลูกหรือว่าสัมพันธไมตรีกับเมืองรอบๆให้ดีก่อนแล้วค่อยยึดเมืองกาลิงคะให้ได้ พระเจ้าอโศกมหาราชก็เลยรับปากกับเสด็จพ่อว่าได้พระยาค่ะเสด็จพ่อ หม่อมฉันจะ ปฏิบัติตามคำสอนของเสด็จพ่อ ขอเสด็จพ่ออย่าได้ หนักใจหรือห่วงใยเลยพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันจะ สนอง พระบัญชาของเสด็จพ่อให้สำเร็จให้ดวงวิญญาณของเสด็จพ่อเนี่ยแบบสงบไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใย แล้วหลังจากที่พระเจ้าพินทุสารเสด็จสวรรคตไป พระเจ้าอโศกขึ้นครองราชย์ก็ยึดถึงคำสอนของพ่อ ที่ได้มาจากแม่ค้าขายขนมครก ซึ่งแม่ค้าขายขนมครกก็อยู่ในฐานะที่เป็นแม่ของเด็กน้อยที่สอนลูกว่ากินขนมครกต้องกินริมริมขอบขอบก่อนแล้วค่อยไปกินใจกลางมันต้องกัดขั้วไปตรงกลางเลยเนี่ยมันร้อนมันกินไม่ได้นะ เหล่านี้เป็นต้น แล้วพระเจ้าอโศกมหาราชก็เลยเตรียมไพร่พลพยายามที่จะแบบเอ่อ เอ่อผูกสัมพันธไมตรีกับเอ่อเมืองรอบๆนะเมืองรองทั้งหลายที่อยู่รอบกาลิงคะ แล้วก็เข้าตีเมืองกาลิงคะแต่เมืองกาลิงคะเนี่ยเป็นเมืองที่เจริญมากไม่ยอมไม่ยอมพระเจ้าอโศกมหาราช ไม่ยอมพระเจ้าอโศกมหาราชจึงต้องใช้วิธีอันโหดเหี้ยม ฆ่าเรา ทหารหารของกาลิงคะรวมถึงประชาชนในเมืองกาลิงคะเนี่ย ตายไปถึงนับแสนคน โอ้โหอันนี้เป็นเขาเรียกว่า พระเจ้าอโศกผู้โหดเหี้ยม พระเจ้าอโศกผู้โหดเหี้ยมแบบ ก็เนี่ยคือความเป็นมาเป็นไปแล้วพระเจ้าอโศกก็ยึดเมืองกาลิงคะได้นะในท่ามกลางความสูญเสียความเสียชีวิตของ ผู้คนชาวเมืองกาลิงคะเป็นจำนวนมากซึ่งพระมหาโศกพระเจ้าอโศกมหาราชนั้นก็มีพระมเหสีนะที่มี พระสิริโฉมที่งดงามก็คือพระนางมหาราณีเทวีพระนางมหาเทวี คือพระเจ้าอโศกเนี่ยเดิมนับถือศาสนาฮินดูแต่ว่าพระนางมหาราณีเทวีเนี่ยนับถือพุทธศาสนา แล้วก็พยายามพยายามที่จะ อยากให้พระเจ้าอโศกซึ่งเป็นพระราชสวามีเนี่ยมานับถือพุทธศาสนาแต่พระองค์ก็นับถือฮินดูอยู่ จนในวันหนึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชทรงพระบรรทมแล้วก็พระสุบินทรงพระสุบินคือฝันไปมาว่าเหล่าวิญญาณทั้งหลายเนี่ย มาต่อว่าต่อขานพระองค์ว่ามาฆ่าฉันทำไมมาฆ่าฉันทำไม โอ้พระองค์ท่านเกิดความเศร้าสลดแล้วต่อมาพระนางมหาราณีเทวีเนี่ยก็สิ้นพระชน พระองค์ทรงมีความโทมนัสในในพระราชหฤทัยแบบเป็นจำนวนมากเลยเลยแบบว่าหันมาศึกษาพุทธศาสนาอย่างจริงจัง นะจริงจังแบบ แล้วก็แบบ มามานับพอพอได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะความเป็นโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะความเป็นผู้กระทำการได้สำเร็จในอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาความเป็นผู้มีศรัทธานะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาหรือแม้แต่ในเรื่องของ อริยมรรคมีองค์แปดคือพวกสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบอะไรต่างๆเหล่านี้พระองค์ก็เลย เปลี่ยนการนับถือจากศาสนาฮินดูมาเป็นนับถือศาสนาพุทธแล้วก็สร้าง เสด็จกีฬาทัพไปที่ใดเนี่ยก็สร้าง อาณา สร้างพระเจดีย์ เป็นสัญลักษณ์ถึง แปดหมื่นสี่พัน เจดีย์ถือว่า ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนานั้นเนี่ยพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองที่สุดก็คือในยุคของ พระเจ้าอโศกมหาราชประมาณปีพุทธศักราชสี่ร้อยนี่แหละ นี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปของ ของเรื่องราวของพระเจ้าจันทรคุปต์แล้วมาถึงพระเจ้าพินทุสารที่แตกทัพแต่พระเจ้าพินทุสารไปได้รับคำสอนโดยบังเอิญจากแม่ค้าขายขนมครกซึ่งเป็นแม่สอนลูกน้อย นะแล้วก็เอาคำสอนเนี่ย ใส่เข้าไปในสมองของพระเจ้าอโศกมหาราชทำให้พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยสามารถที่จะตีเมืองกาลิงคะได้สำเร็จ เพราะนั้นแล้วต่อมาเมื่อพระองค์มานับถือพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาก็แผ่ขยาย อาณาเขตไปอย่างมากมายมีการส่งเหล่าพระสาวกในพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยออกมาเผยแผ่พระธรรมคำสอนสั่งสอนพระพุทธองค์เนี่ย จากชมพูทวีปเนี่ยออกมาในหลายๆเส้นทางมาถึงในสุวรรณภูมิก็ที่นครศรีธรรมราชเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นความเป็นแม่เนี่ยจึงถือได้ว่าเป็นคุณูปการอย่างยิ่งใหญ่ตั้งแต่สมัยของพระนางสิริมหามายาหรือแม้แต่เรื่องราวที่คำสอนของแม่ทำให้พระเจ้าอโศก สามารถที่จะยึดเมืองกาลิงคะตีเมืองกาลิงคะได้สำเร็จ แล้วก็ พุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองพระเจ้าอโศกมหาราชก็เลยจากพระเจ้าอโศก ผู้โหดเหี้ยมเนี่ยก็กลายเป็นพระเจ้าอโศกผู้ทรงธรรม นะก็แบบเป็นแบบว่าคนเดียวมีสองร่างเดิมร่างหนึ่งโหดร้ายฆ่าคนเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ในภายหลังก็ มานับถือพุทธศาสนา ก็เป็นพระเจ้าอโศกผู้ทรงธรรมเผยแผ่พระศาสนาไปเหล่านี้เป็นต้น นี่คือความเป็นมาเป็นไปนะของ เรื่องราวนะของความเป็นแม่ที่หลวงพี่ได้พูดคุยส่วนในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะในวันนี้ก็อยากจะได้คุยถึงในเรื่องของเอ่อ ในเรื่องของเอ่อ อะไรอ่ะในเรื่องของ อืม ในเรื่องของเอ่อ นิเทศวารนะเป็นเรื่องของเอ่อสติก็ดีนะสัมปชัญญะก็ดีสมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานก็ดี ซึ่งในพระไตรปิฎกเล่มนี้ได้กล่าวว่าสติก็คือการตามระลึกนะคือระลึกรู้นะมีความไม่เลื่อนลอยไม่หลงลืมนะระลึกรู้ไม่เลื่อนลอยคือเรารู้ว่าอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยถือว่ามีสติแล้วส่วนสัมปชัญญะล่ะสัมปชัญญะก็คือกิริยาที่รู้ชัดนะการเข้าไปกำหนดเฉพาะนะความใคร่ครวญนะรู้ตัวทั่วพร้อมอ่ะนะความเป็นผู้มีสัมปชัญญะส่วนในสมถะนะสมถะก็คือสมถะกรรมฐานคือการตั้งอยู่แห่งจิตนะการดำรงอยู่แห่งจิตความสงบคือสมถะเนี่ยจะเป็น สมถะจะเป็นสมาธิแบบแบบพื้นฐานแค่ใจสงบส่วนถ้าเป็นวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยจะเป็นเรื่อง เป็นเรื่องของการปฏิบัติที่ลึกซึ้งภาวะที่รู้ละเอียดรู้แจ่มแจ้งนะเห็นแสงสว่างแห่งปัญญาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ดสิบห้าเล่มนี้นะในนิเทศวารนะ สติ มีในสมัยนั้นเป็นไฉนสตินะ ความตามระลึกความหวนระลึกสติกิริยาที่ระลึกความทรงจำความไม่เลื่อนลอยความไม่ลืม นะ สติสตินทรีย์สติพละสัมมาสติในสมัยนั้นอันใดนี้มีชื่อว่าสติมีในสมัยนั้นนะนี่คือความหมายของสติในพระไตรปิฎกเล่มนี้ สัมปชัญญะมีในสมัยนั้นเป็นไฉนนะก็คือกิริยาที่รู้ชัดความวิจัยการเลือกสรรการวิจัยธรรมการกำหนดหมายการเข้าไปกำหนดความเข้าไปกำหนดเฉพาะภาวะที่รู้ภาวะที่ฉลาดภาวะที่รู้ละเอียดความรู้แจ่มแจ้งความค้นคิดความใคร่ครวญนะ ความไม่หลงความวิจัยธรรมนะสัมมาทิฏฐิในสมัยนั้นอันนี้ชื่อว่าเป็นสัมปชัญญะที่มีในสมัยนั้น อันนี้คือสติกับสัมปชัญญะส่วนสมถะล่ะ สมถะมีในสมัยนั้นเป็นไฉนก็คือความตั้งอยู่แห่งจิตความดำรงอยู่แห่งจิตความมั่นคงแห่งจิตความไม่ส่ายไปแห่งจิตความไม่ฟุ้งซ่านนะภาวะที่จิตไม่ส่ายไปนะ แล้ววิปัสสนาล่ะวิปัสสนามีในสมัยนั้นเป็นไฉนก็คือกิริยาที่รู้ชัดความวิจัยความเลือกสรรความวิจัยทำความกำหนดหมายความเข้าไปกำหนดความเข้าไปกำหนดเฉพาะภาวะที่รู้ภาวะที่ฉลาดภาวะที่รู้ละเอียดความรู้แจ่มแจ้งนะความเห็นแจ้งนะ ปัญญาเหมือน คือแสงสว่างนะแสงสว่างคือปัญญาปัญญาเหมือนประทีปนะปัญญาเสมือนดวงแก้วความไม่หลงความวิจัยธรรม นะ นี่ก็คือความหมายใน เรื่องของสติสัมปชัญญะสมถะแล้วก็วิปัสสนาในพระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ดสิบห้าในวันนี้ที่หลวงพี่ได้มาที่วัดแม่สาวนะซึ่งก็เป็นวัดที่มีความสวยงามนะมีพระเจดีย์อยู่ด้านหลังแล้วก็ซุ้มประตูของวัดแม่สาวนี่ก็ถือว่า สวยที่สุดในอำเภอแม่อายเพราะว่า ก็ใช้งบประมาณก็พอดูนะเยอะแต่ว่าก็สวยสวยคุ้มอ่ะนะ ก็นี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปที่ได้มาคุยที่ วัดแม่สาวแห่งนี้นะซึ่งเป็นเรื่องของความหมายของคำว่าแม่นะเพราะฉะนั้นในวิชาชีวิตที่เราได้คุยกันนั้นเนี่ยก็ เป็นข้อคิดในเรื่องของกายและจิตที่แบบว่าให้เรานั้นเนี่ยมีความพอใจกับสิ่งที่มีอยู่นะการอยู่กับปัจจุบันความเข้าใจในธรรมชาตินะว่า ความสุขก็ดีมันมีอยู่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปความทุกข์ก็ดีที่มันมีอยู่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะอย่างเมื่อเช้าฝนก็ตกมากนะหลวงพี่จะเก็บของก็ยังเก็บไม่ได้ว่าฝนมันตกนะแต่ตอนนี้มันก็หายแล้วเพราะนั้น การที่เราท่านทั้งหลายได้รักษากายรักษาจิตนะเปี่ยมด้วยความมีเมตตาที่ครูบาอาจารย์บอกว่าเกลียดเขาเราก็ทุกข์เมตตาเขาเราก็สุขเหล่านี้เป็นต้นเพราะว่าความทุกข์ทั้งหลายนั้นนะมันก็เกิดจากความคิดมากจากคนที่มากระทำให้เราต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนไว้นะ ก็เป็นพระธรรมคำสั่งสอนธรรมะคือธรรมชาตินะธรรมะก็เป็นหรือหลักธรรมก็เป็นของโลกนี่แหละนะเพียงแต่ว่าพุทธองค์นั้นเป็นผู้มาแนะมาบอกเท่านั้นเองนะเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นได้เป็นผู้ที่มีความปล่อยวางเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีใจที่สงบมามองโลกในแง่ดีนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะมีความมั่นใจใน ตัวเราเองนะรู้จักในการให้อภัยนะ หัดใช้คำว่าขอโทษนะให้แบบติดปากนะ ยามใดที่มีความทุกข์ผิดหวังนะก็ขอให้เราได้ปลอบใจตัวเองว่าถึงแม้ว่ามันจะดูมืดมิดแต่ความหวังก็ยังมีแล้วทุกข์มันก็จะผ่านไปเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น เวลาที่เหลือน้อยนิดนี้ นะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะนะ และเวลาที่เหลือเราก็พึงใช้เวลานั้น นะให้ มีประโยชน์ที่สุดในการสั่งสม บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนะเพราะว่า ชีวิตที่ผ่านมาแล้วมันก็เหมือนกับเป็นครูเป็นบทเรียนของเรา แต่ว่า เวลาที่เหลืออยู่นะก็คือ โอกาสนะที่จะได้สั่งสม คุณงามความดีเหล่าเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นการที่เราเป็นคนที่พูดจาดีนะพูดจาแต่สิ่งดีๆเป็นคนที่สบายๆไม่ยึดติดจนเกินไปนะเข้าใจในความ เป็นจริงของชีวิตเข้าใจในบุคคลว่าทุกคนนั้นไม่มีความสมบูรณ์พร้อมทุกสิ่งอย่างเหล่านี้เป็นต้น ในวันนี้ได้มาที่วัดแม่สาวนั่นความสำคัญของแม่นั้นหนักหนาแม่สาวคือแม่ วัยแรกรุ่นเช่นนั้นนา ดูแลลูกยา ด้วยจิตใจที่มั่นคง ความรักของแม่นั้นบริสุทธิ์เปรียบประดุจน้ำค้างกลางหาว เช่นนี้นั่น ความรักของแม่ไม่หวัง สิ่งตอบแทนความผูกพัน รักแม่นั้นยืนยงคงอยู่ในปฐพี ในพุทธศาสนานั้นเล่า ที่เราพบ ได้ขอน้อมนบแม่ ผู้เป็นยอดแห่งศักดิ์ศรีตั้งแต่พระนาง สิริมหามายามหาเทวี หรือจน แม้แต่คำสอนของแม่ค้าขายขนมครก ที่ สอนลูก เช่นนี้เอ่ย ว่าการ รับประทานขนมครกนั้นควรแทะเล็ม ริมริมก่อน เถิดหน้านี่ อย่าใจร้อนกัดเข้าไปตรงกลางในทันทีความร้อนนั้นจะทำให้ เหงือกและฟันเสียวทันใด และคำสอนเช่นนี้ทำให้พระเจ้าพินทุสาร ช่างเบิกบานในดวงจิตพิสมัย บอกโอ้นี่คือตำราพิชัย ยุทธสงครามอย่างฉับไว พระองค์ ทรงจำอยู่ในผ้าไทยอย่างเบิกบาน แล้วต่อมาเมื่อได้สั่งสอน พระโอรสคือพระเจ้าอโศกมหาราชนั่น ว่าการตีเมืองกาลิงคะ อย่างฉับพลันเพื่อให้ได้ชัยชนะนั้น อย่าร้อนใจพึงค่อยๆเลาะเล็มเมืองรองทั้งหลายก่อน แล้ว ค่อยตีเมืองที่เลืองรองเป็นหนักหนาคือเมือง กาลิงคะ ย่อมได้ในพริบตา เชื่อพระบิดาเถิดหนา สำเร็จเอ่ย ในวันนี้ได้มาที่วัดแม่สาวนั่น ได้มากล่าวถึงพระไตรปิฎกเช่นนี้ดีหนักหนาทั้งสติ สัมปชัญญะต่างๆนานา สมถะวิปัสสนา ย่อมเบิกบาน ขออำนาจในคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎก ในเล่มที่เจ็ดสิบห้า ในอภิธรรมปิฎกนะธรรมสังคณีเล่มที่หนึ่งนะในความหมายของสติสัมปชัญญะสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราและดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้สร้างวัด แม่สาวนี้ให้ได้รับบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร